ค่ะก็สวัสดีนะคะก็ ตอนนี้ก็ทำงานที่บ้านนะคะ work from home นะประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว วันนี้จะทำอะไรกินดีอะง่ายๆไวๆ เคยดูรายการ Master Chef ไหมคะ ที่แบบว่าแข่งขันรอบ pressure test อะสงสัยไหมว่าทำไมรายการ Master Chef อะ มันจะมีให้ทดสอบการ ทำเมนูไข่เยอะมาก เช่นไข่ดาวอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ดูแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยไข่ดาวมาทำง่ายนี่หว่าทำไมเขาถึงกดดันทำไมเขาถึงทำไม่ได้กัน ซึ่งไข่ดาวมาตรฐาน MasterChef อะมันก็จะคือแบบ ไข่ขาวต้องกรอบใช่ไหม แล้วก็ไข่แดงต้อง ไหลเยิ้ม คือไม่สุกแล้วก็ไหลเยิ้ม เราก็ฟังฟังแล้วเออมันก็ง่ายนี่หว่า แต่ว่า งั้นเราลองไปทำกันดูดีกว่าว่าเออมันจะง่ายจริงไหม ไข่ดาวมาตรฐาน MasterChef นะคะ
ไข่แดงไหลลงกระทะตอนตักอะมันก็เลยสุกแบบเนี้ย
เห็นข้างในปะ เอาทิ้งไว้อย่างนั้น อีตรงที่ยากคือเอาไข่แดงวางตรงกลางเนี่ยแล้วให้มันไหล รอแป๊บให้ไข่ดาวสุกก่อนให้ไข่แดงให้ไข่ขาวสุกก่อน ปิดไปก่อนก็ได้ เอาแล้วนะ ทึก
ก็ไม่ทำให้เป็นบ่อ เอาหนูถือดิ
กูชีไข่แดง ตลก
ข้างล่างไหม
ไม่มันต้องกรอบสิ ไม่ไหม้หรอกมันต้องกรอบ ถ่ายก่อนอันนี้ ผลงานครั้งที่สองจากการกอบกู้ <laughs> ชีวิตไข่แดง
มานี่ให้ หนูถ่าย นี่
ไม่เป็นไร
เพื่อป้องกันไข่แดงไหลอีกรอบนะคะ เราเลยต้องมาทำเขื่อนให้มันนะคะ พยายามโกยๆไข่ขาวนะคะ มาบล็อกมันไว้นะคะ ให้มันมีที่อยู่ แบบนี้ค่ะ
แล้วมันไหลออกไปตรงนี้ ตรงนี้ต้องสร้างเขื่อนมันขึ้นมาหน่อย น่ะขาดแล้ว
เนี่ย
ไข่แดงแตกเล็กน้อยนะคะ ตอนที่มันอยู่ในถ้วยนะ ตอนกรองยังไม่แตกนะ แต่ก็ช่างมันเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ทำอย่างอื่นกัน นี่นะคะ ผลงานการทอดไข่ดาวนะคะ แบบ ฉบับ MasterChef Thailand นะคะ ก็ ดูโอเคอยู่ ไม่ได้ร้ายแรงอะไร
ไข่ขาวจะต้องสุกกรอบจนขอบเป็นสีน้ำตาล ส่วนไข่แดงตัดออกมาแล้วจะต้องไหลเยิ้มแบบนี้นะครับ
จะหั่นแล้วนะ กลัว กลัว นี่เนาะ เยิ้มไหมสรุป
เดี๋ยว
แล้วไข่มันขาดยังไงวะเนี่ย นี่ แต่มันก็มีบางส่วนที่สุกคือข้างล่างสุกไปแล้วนะแต่ข้างบนยังเยิ้มอยู่ ไข่ขาวสุกกรอบไข่แดง ไม่สุกเยิ้ม ไหลเยิ้มตัดออกมาไหลเยิ้ม
รีวิวการทำไข่ดาวครั้งนี้นะคะ ก็ ไม่ง่ายเลย คือมันเหมือนเป็นของง่ายแต่ว่า ถ้าทำไม่ perfect มันยาก มาก อย่างอันนี้ก็ใช้ความพยายามไปถึง 3ครั้งถึงจะสำเร็จ สำเร็จไหม
กด Subscribe ให้ด้วยนะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับเมนูน่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะ